เสือไม่ดีครับลูกนี้
ให้15 นาทีเลยมีเดิมพันเนี่ยเหรอ
นี่จะเหนื่อยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันเล่นจริงจังด้วยดูดิ เล่นจริงจังด้วย
ใจเย็น
มาอยู่ที่ผู้เล่นของกะเหรี่ยงครับแม่แล้วโยกหนีมาตรงนี้แม่โดนปั๊มบอลแล้วหลุดออกไป โดนผู้เล่นของกะเหรี่ยงเอฟซีออกหลังไป สนามสองระวังเจ็บกันด้วยนะ
อันนี้เราบวกกันชิบหายเลย
มาดูแม่บอล คู่ชิงครับคู่ชิงอันดับหนึ่ง เปียวปากเอฟซียกมาที่เจเวศพักอกแล้วเจ้าบอลกดลูกนี้ มาอยู่ที่เจ้าเจม ก็ยังติดบล็อกอีก สกอร์ยัง0-0ครับ ทุ่มไปที่เจ้าเวทอุ้ยเรากดตรงนี้มันแต่บอลมัน ไปแต่ว่ามันโถมข้ามคานออกไป
ไปดิฉันตุ๊กมาสับเสื้อดิ
สับอยู่แล้วผมจะลงแล้วเนี่ย เฮ้ย มึงให้ช่างตุ๊กเป่าเลย คู่นี้ช่างตุ๊กเป่าเลย
ปี๊ดแจกแม่งเหลืองตุ๊กไป
อยู่ที่ผู้เล่นของกะเหรี่ยงเอฟซีก็ยังค่อยๆเซตบอลขึ้นมา หาช่องแล้วแม่ให้บอลพลาดแล้วก็เจ้าเจไปให้กับโอเว่นเข้าซ้าย
เปลี่ยนจริงเว้ย เออ
ห่างเท้าห่างตัวไปนิดนึงครับเจ้าเวท มาครับกะเหรี่ยงเอฟซีบอลมาหมายเลข9ของกะเหรี่ยงเอฟซีเข้ากลางค่อยๆเคาะขึ้นมาแล้วที่บอลหนีไม่ได้ ครับตัดบอลได้มาที่เจ้าเวทดึงจังหวะแล้วเบิ้ลย้อนกลับมา แม่จะโยกหนีมาได้ไหมแปดไหมไม่ถึงก็เจ้าเวท ก็โอ้โหแล้วพลิกหนีมาพลิกหนีมาแล้วแหมแล้วจะแหวกไปไม่ได้ก็จะเจ็บตัดบอลได้ก็จะเจ็บไปบ้างจะเจ็บแม่แล้วขวาไม่ให้ครับจังหวะนี้
เฮ้ยช่วงนี้ได้ก็ได้นะ
โอ้นิดเดียวก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไหลมาที่จะบอลเข้าขวาเข้าขวาเด้งเข้าซ้ายไม่ขวาก็จังหวะนี้แม่ไม่เกี่ยวบอลที่บอลลงลงไปหามาลุกขึ้นมาไปต่อครับแล้วแทงตามช่องลูกนี้ยกข้ามคานออกไป แต่เกมของเปรี้ยวปากเอฟซีนั่นก็ โอ้พลิกเกมมาได้ดีทั้งเกมลุกเกมรับเลยครับในแดนกลางหาเข้ามาดูที่กะเหรี่ยงความขยันเท่านั้น ดูครับแม่ดูความขยันของกะเหรี่ยงแต่ว่า
อยากไม่
เจ้าเจมปั๊มบอลทิ้งออกไปก่อนเลยก็ไม่ยอมให้ยิงครับ
ไม่เชื่อ
มาที่เจ้าเวทพักแล้วเคาะง่ายๆครับมาครับเข้าซ้ายแม่มันโดนขวานิดนึงครับต้องแต่งเข้าซ้ายครับ โอ้ต้องเกาะต้องแต่งเข้าซ้ายก่อนครับเจ้าเวท เปิดยัด มาอยู่ที่หมายเลข 9และโยกหนีโดนเจ้าเจดบังไว้ได้ ครับยังอยู่แผงหลังยกออกมา มาที่เจ้าเวทเจ้าเวทพักแม่บอลมัน
แต่ดูบังนะ
ไม่เป็นใจให้ครับ ไปแล้วหลุดไปขวาดึงเข้าซ้ายโยกไหลมาเนี่ยครับโอ้ดูครับ เจ้าเจดนั้นเร็วกว่าครับ แล้วยิงเลยครับโอ้ไม่ได้
แต่ดูบัง
ตัดสินใจยิงครับเจ้าเจดลูกนี้
ไม่ทันแล้ว บังไปแล้ว
ยังได้เป็นลูกบุกฝั่งซ้ายเข้ามา ดึงบอลลงไม่ได้ไปประตูก่อนดีกว่า ไปที่ประตูแล้วสวนจังหวะนี้แม่เห็นประตูออกมา
<laughs> ทำไมเขาเล่นกันจริงจังเนี่ย
เวทเข้าซ้ายครับแม่ไม่เต็มข้อเท่าไหร่ เจ้าบอลยิงก็ยังโดนปั๊มไม่ได้ครับ ถูกย้อนขึ้นหลังมาที่เจ้าบอลหาครับมาที่เจนดึงเข้าซ้ายโยกโยกอยู่ยังไงเข้าขวาน้องกดดูว่า ยังได้อยู่ที่เจ้าเวทหาครับแม่เจ้าเวทเกี่ยวได้จังหวะนี้แม่แล้วโดนแจ็คบอลออกมาโอ้โหจะเก็บจังหวะนี้มาที่เจ้าบอล
เอ้ย
โยกเข้าขวาแล้วก็โดนปั๊บออกไป เดี๋ยวแจกเปิดลูกนี้ว่าวิ่ง ไม่จับไม่แต่งเลยครับค้างรอเลย ว่ามันไม่ตรงกรอบครับ มาที่หมายเลข 9แล้วเปิดยัดมาจังหวะนี้แม่ ถึงได้เป็นลูกออกไหมครับ เป็นลูกมุมออกขวาเข้ามา มาที่เจ้าเจครับ แหมเราดูครับตัวขับเคลื่อนเลย แล้วยกมาเจ้าบอลโอ้มันจะย้อนมาให้กับเจ้าเวทครับไม่มีครับ มาอยู่ที่ผู้เล่นของกะเหรี่ยงแม่กะเหรี่ยงเอฟซีไอ้บอลไม่ดี มาครับที่เจ้าบอลมาครับมาแล้วมีช่องแล้วเจ้าบอลโอ้แล้วจังหวะตัดสินใจยิงเองครับ มาแล้วไม่ได้ครับโอ้จังหวะนั้นช้าครับแม่ ผู้รักษาประตู เกือบโดนเหมือนกันครับจังหวะนี้เจ้าเวทนั้นยกด้วยซ้ายงัดด้วยซ้ายแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบ
เดี๋ยวนะ
มาที่กะเหรี่ยงดึงจังหวะรอบอลอยู่ที่เจ้าเวท
เออ
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ที่เจ้าเวทยังไงจะไปแล้วแหมแล้วไปได้ ครับ เจ้าแจ็คต้องปั๊มบอลทิ้งออกไปก่อนครับ มาที่หมายเลข6ของกะเหรี่ยงเอฟซี เป็นบอลทุ่มครับแหมทำบอลลั่นออกไปเองครับแล้วทุ่มเร็วเลยครับไปที่เจ้าแจ็คแจ็คขึ้นเกมเลย มาหาครับเจ้าเจตเคาะจังหวะนี้เจ้าเวทวนหาแล้วมาที่เจ้าบอล บอลไม่ได้คือหลังยาวๆมาก่อน แล้วโดนกดดันเหมือนกันครับหาก็ให้ไปที่บอลได้ไปอยู่ที่เจ้าผักหา มาที่เจ้าเวทแหมตัดบอลห่างตัวไปนิดนึง
ว้าว
แล้วเปลี่ยนแย่งกันโอ้ แต่ โอ้แล้วไปแย่งบอลมาได้แล้วแล้วเจ้าเจตกดด้วยขวาลูกนี้ตั้งผ่านออกไป ครับก็เรียกเอฟซีตั้งเกมขึ้นมาใหม่
น่าสงสารว่ะ
เป็นเกมขึ้นมาเรื่อยๆมาหมายเลข6แล้วยังไงจะเปิดไม่ได้ เป็นบอลทุ่มของกะเหรี่ยงเอฟซี กะเหรี่ยงเอฟซีทุ่มยาวๆแล้วได้ขึ้นบกเหมือนกันครับบอลนั้น หลุดออกหลังไปครับ ออกบอลเร็วไป ริมเส้นฝั่งซ้ายก็มาที่จะแจ้งเข้ากลางมา ก็มาที่เจ้าเจตออกไปที่เจ้าแจ้งทีหนึ่ง แจ็คหนึ่งทิ้งรอจังหวะแล้วไขว้หนีมา
สภาพ
โยกเลยสวยแล้วเข้าขวาแล้ว ยังติดบล็อกอีกครับ ผู้เล่นออกมาครับออกมาตรงนี้ออกมาทางนี้เลยมาทางนี้เลยมาทางนี้เลยครับเขาไลฟ์สดอยู่มาทางนี้เลย ถูกมาที่เจ้าบอล จับบอลลั่นไปครับ มาที่แหมเราไม่ได้ช้าไปครับ ยกมาจังหวะนี้อยากตัดบอลได้ โอ้เราเสียจังหวะไปเองครับจังหวะนี้แหมเราเบียด เอาชนะมาได้ก็มาที่เจ้าเจต ดูครับเจ้าเจตนั้นบังแล้วแย่งบอลมาได้พยายามจะหาให้เพื่อนครับโดนเซฟบอลทิ้งออกไป ได้ทุ่มครับ โอ้เราไปตรงกรอบอีกครับ
ตามเบอร์ 7ว่างนะ ออก หลังเข้า
ทางทีมเกษมแล้วยกหนีเหลี่ยมนี้บังอยู่ได้ที่บอลไม่ฟาวไอ้ที่บอลครับเรา
ไอ้ตะตุ๊กอย่ายอม
ได้ฟาวครับจังหวะนี้เดี๋ยวดูก่อน จังหวะเข้าไป
ดีดไปไหนก็ได้ดีดไปหน่อย
ก็พยายามจะเข้าไป
โอ้โห
บอลแต่ว่า จังหวะนั้น
เอ้ยหลุด
เราเปลี่ยนนั้นถึงก่อนครับ
มีสุดปอด
เอาจริงให้เป็นลูกฟาวครับลูกฟรีคิกของทาง เดี่ยวฟาง FC
ไปดูสายอีกแล้วฟานเปอร์ซี่
เอ้ย
ฟานเปอร์ซี่
เออ
โอ้โห
มาแล้วไปชนกันเอง
อะไรวะน่ะ
ไปเหมือนกันโอ้แล้วก็ ถึงดีกาครับโดนจุดโทษ โอ้ยครับสนุกครับคู่ชิง
แต่โดเพิ่งลงอย่าหอบ
ครับโดนจุดโทษเลย ประตูออกมาคนที่ไม่ได้เล่นอ่ะเสื้อขาวอ่ะ อ๋อมันเป็นอยู่ดีใช่ไหม อ๋อเปลี่ยนแล้วใช่ไหม คนเดียว
<laughs>
เดี๋ยวหลบหน่อยหลบหน่อยให้เพื่อนหลบหน่อยหลบมาก่อน เอาคนที่เล่น6 คนในสนามนะ6 คนที่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้นะ ไอ้สำรองจะลงไปนะที่ไม่ได้เปลี่ยน โอ้ยครับ
เฮ้ย
ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับเขาไลฟ์สดอยู่
กูจะพูดภาษาอะไรกับมัน
นะครับ1-1ครับ ทีมนำไปครับเป็น2-1
ไป <laughs> หอบมาก <laughs> สะใจชิบหาย
แม่เกือบพลาดเหมือนกัน
ไป
ยิงไปชนเสาเลยครับแล้วจบเลยครับ โอ้เป็นเปรี้ยวปากครับ ก็เป็นทางเปรี้ยวปากครับ ได้แชมป์ในสัปดาห์นี้ไป เดี๋ยวรอรับถ้วยกับเปียกในสนามเลย ขอบคุณทั้ง10 ทีมครับ ในวันนี้สัปดาห์หน้าครับศุกร์หน้าครับพบกันใหม่ แล้วสนามสองยังไม่จบเหรอ ก็เล่นไปเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆ เมื่อยแล้วก็พอ
นางเป็นคนแบบ